สวัสดีครับ KSL RidingSkill นะครับก็คุยกันในระหว่างเดินทางนะครับ อีกครั้งที่ มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมา บอกต่อกันดีกว่าสำหรับคนที่ มีชีวิตเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์บางคนใช้แค่ทำงาน บางคนใช้เพื่อสันทนาการ บางคนนานๆจะขี่ทีนะครับอ่ะมีประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังวันนี้เรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวเรื่องของการสวมใส่ ชุดขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่ต้องดูดี แต่มันคืออุปกรณ์ป้องกันอย่างหนึ่งเลยนะครับ สำคัญก็คือเวลาที่เราเลือกใช้เนี่ยบางทีมันอาจจะต้องให้เหมาะกับเรื่องของ สภาพเส้นทาง สภาพอากาศ ตอนนี้นะครับที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงฤดูร้อนแล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วอะเราต้องขี่รถตากแดดตากร้อนมากกว่าที่จะเจอลมเย็นๆหรือว่าฝนตกเราก็ไม่ค่อยออกไปไหนกันแล้วนะครับเจอบ่อยสุดแหละเรื่องของความร้อนจากอากาศนะครับนี่เรื่องของการแต่งตัวเนี่ยบางคนคิดว่าขี่รถ มันก็ร้อนอยู่แล้วแดดข้างนอกก็ร้อนอีก งั้น ก็อย่าไปใส่อะไรให้มันเยอะเลยนะครับใส่ให้น้อยชิ้นใส่เป็นแขนสั้นบ้างอะไรบ้างอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ จากประสบการณ์นะแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ สำหรับผมส่วนตัวนะครับก็คือจะแต่งตัวค่อนข้างจะมิดชิดเลย คำว่ามิดชิดเนี่ยคือพยายามจะไม่ให้ผิวหนังเราเนี่ยสัมผัสโดยตรงกับอุณหภูมิภายนอกเพราะว่าอย่าลืมว่า อากาศที่มันร้อนเนี่ยช่วงเช้ามันก็จะประมาณหนึ่งพอไหวแต่ว่ายิ่งช่วงกลางวันและช่วงบ่ายแก่ๆเนี่ย ความร้อนสะสมของพื้นโลกผิวถนนอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ลมที่ปะทะตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่ลมเย็นแล้วมันจะไม่สดชื่นแล้วแต่มันจะเป็นลมร้อนนะครับโหลดพัดมาบาดผิวทีนี่เราจะรู้สึกแสบเลยก็มีนะครับ กางเกงเนี่ยส่วนมากจะใส่กางเกงกาดกันอยู่แล้วเนาะอันนี้รองเท้าที่ใส่บางคนก็ใช้เป็นข้อยาวบ้างข้อสั้นบ้างแบบเรซซิ่งบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวทัวริงที่ผมใช้นะถ้าขี่เดินทางนะผมจะใช้เป็นแบบหุ้มข้อคือเหนือข้อเท้ามานิดนึงนะครับ แบบไหนก็ได้ข้อยาวแบบเรซซิ่งก็ได้หรือว่าหุ้มข้อก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าพยายามหลีกเลี่ยงแบบที่มันเป็นคล้ายๆผ้าใบอ่ะ ที่ให้หลีกเลี่ยงก็คืออย่าให้มันมีช่องว่างระหว่างขอบกางเกง กับไอ้ขอบของรองเท้าจนกระทั่งผิวหนังเรามันเปิดออกหรือสัมผัสโดยตรงกับอากาศนะครับเพราะว่า เวลาที่เราต้องขึ้นไปนั่งรถเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติเลยนะครับก็คือเวลาเรายืนเนี่ยมันจะคุมคุมถึงข้อเท้าถึงตะตุ่มแต่ว่าพอนั่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีระยะนะครับมันจะดึงขอบกางเกงมันจะสูงขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกใช้รองเท้าที่มันเป็นแบบคล้ายๆรองเท้าผ้าใบอะรัดส้นอย่างเดียวเนี่ยไอ้ตรงตะตุ่มเราจะเปิดนะครับแล้วก็ลมปกติลมร้อนแถวๆขาเนี่ยมันก็มาจากเครื่องยนต์อยู่แล้วใช่ไหมยิ่งอากาศร้อนเนี่ยมันยิ่งบาดแบบแสบได้เหมือนกันนะขี่ไกลๆนี่ไม่สนุกนะครับผมใช้ส่วนมากผมจะใช้วิธีเอา กางเกงเอาขากางเกงเนี่ยคลุมทับ รองเท้าเอาไว้เลยนะครับอันนี้มันจะกันได้ค่อนข้างดีนะทั้งจากเศษสิ่งสกปรกต่างๆแล้วก็ ฝนบ้างฝุ่นบ้างเนี้ยอย่างที่ขี่มาเนี่ยมันจะเลอะโคลนนิดหน่อยนะมันก็กันได้ทั้งหมดนะครับ เสื้อ เนี่ยผมจะใช้เสื้อแบบเนี้ยเสื้อที่เป็นผ้ากีฬาผ้าที่แบบระบายเหงื่อได้ดีแห้งเร็วนะครับใส่ไว้ข้างในเป็น inner ชั้นหนึ่งพยายามเลือกแขนยาวนะครับเพราะว่ามันถ้าเราใช้แขนสั้นแล้วเหงื่อออกเนี่ยเราต้องสวมเสื้อที่มันสกาดทับใช่ไหม ไอตอนใส่ครั้งแรกไม่เท่าไหร่แต่พอไปถึงจุดพักเอ้ยเราอยากจะถอดเสื้อเพื่อผ่อนคลายเอ้ยเนี่ยไอตอนถอดเนี่ยมันดูดนะครับเหงื่อที่เปียกเนี่ยมันจะดูดด้านในของเสื้อแจ็คเก็ตนะครับมันทำให้ถอดยากแต่ถ้าเราใส่แขนยาวซับไว้ข้างในเนี่ยผ้ากับผ้ามันไม่ดูดกันนะครับมันจะถอดใส่ได้สะดวกกว่านะครับแล้วก็ถุงมือ มีทั้งข้อสั้นข้อยาวให้เลือกใช้นะครับถ้าเป็นขี่ทางไกลทัวริงอะไรพวกนี้ส่วนมากผมจะใช้เป็นถุงมือข้อสั้นมันถอดง่ายใส่ง่ายสะดวกดีนะครับแล้วก็วิธีการใช้ของผมอ่ะคือ ผมจะใส่ถุงมือ แล้วก็ดึงเอาแขนเสื้อส่วนปลายเนี่ยมาคลุมทับถุงมือเอาไว้เลยนะครับคือช่องว่างระหว่างข้อมือเนี่ยจะไม่ให้มันเปิดให้ลมผ่านเข้ามาปะทะโดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็คือนั่นแหละคือบางคนก็ คิดว่าเฮ้ยถ้ามันมีช่องว่างหน่อยมันอาจจะให้ลมช่วยระบายได้นะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่า เลือกใช้ถุงมือหรือเสื้อเนี่ยที่มันมี การระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วเช่นมีช่องให้ลมผ่านเข้าออกนะครับไม่ให้มันอับ เวลาเราขี่รถออกไปเนี่ยลมมันปะทะนะครับมันมีการหมุนเวียนอย่างเพียงพออยู่แล้วนะครับเท่านั้นก็พออย่าให้มันถึงขนาดเปิดเป็นช่องว่างนะครับตรงเนี้ยบางคนเนี่ยขี่จนแบบข้อแขนเนี่ยเหมือนมีนาฬิกาตลอดเวลา <laughs> ไหม้ดำไปเลยก็มีนะครับอันนี้ไม่ไม่แนะนำเพราะว่าขี่นานๆมันทรมานนะครับ หมวกกันน็อกปกตินะครับก็ใช้กันตามอัธยาศัยแล้วแต่ชอบมีหลายแบบหลายสไตล์แต่ว่า ถ้าคนที่จะต้องขี่คล่อมเวลาอย่างบางคนไม่รู้ว่าอาจจะต้องขี่ออกไปกลางวันแล้วไปถึงที่หมายในช่วงกลางคืนเนี่ยควรจะเลือกหมวกกันน็อกที่มันมีไอตัวแผ่นกรองแสงหรือชิลกันแดดอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งอันนี้จะสะดวกมากนะครับก็คือกลางคืนสามารถใช้ชิลใสด้านนอกได้นะครับแต่ว่าถ้าช่วงที่เราต้องขี่ฝ่าแดดเปรี้ยงๆเนี่ยเราก็จะใช้ ชิลที่มันช่วยกรองแสงนะครับมันจะช่วยทำให้เราไม่เครียดจากการเพ่งสายตานะครับ คือสังเกตว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันปิดแทบจะหมดทุกส่วนแล้วนะครับแต่มันมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนนะผมเองก็มาทราบทีหลังซึ้งแก่ใจด้วยประสบการณ์ของตัวเองนะครับก็คือช่วงคอนะครับ ทั้งตัวที่แต่งตัวไปเสร็จไปเมื่อกี้เนี่ยทั้งตัวเนี่ยลมแทบไม่ปะทะโดยตรงเลยจะมีจุดเดียวครับที่ลำคอของเรานะครับซึ่งตรงนี้จริงๆก็อ่อนไหวนะไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรืออากาศเย็นนะครับมันส่งผลต่ออุณหภูมิโดยรวมของร่างกายได้นะครับฉะนั้นผมแนะนำอีกชิ้นหนึ่งก็คือเนี่ยครับผ้าบัฟผ้าบัฟนะครับ พันรอบคอไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะรู้สึกเกะกะนิดนึงใหม่ๆ แต่ในตอนขับขี่มันช่วยได้มากนะครับ วิธีการใช้นะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่จะสวมหมวกกันน็อกลงไปนะครับ ใช้ปิดขึ้นมาถึงบริเวณ ปากเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ท้ายทอย ครับปิดไว้แถวนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยสวมหมวกกันน็อกนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ อ่าคอ รอบคอทั้งหมด นะครับ มันจะปิดทั้งหมดเลยนะ มันจะปิดคลุมหมดเลย ฉะนั้นอากาศที่มันจะปะทะโดยตรงเนี่ย มันจะ ถูก กรองเอาไว้ มันลดการปะทะโดยตรงของอากาศร้อนหรือเย็น แม้กระทั่งเม็ดฝน มันก็ช่วยบรรเทาได้นะครับ ที่มาเตือนกันก็เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายเรากับอุณหภูมิภายนอกเนี่ย มันส่งผลต่อสุขภาพ บางคนขี่ไปกะจะออกทริปสักอาทิตย์หนึ่ง ขี่ไปได้สองวันป่วยครับ ไข้ขึ้นต้องหายามากินก็กล่อยแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้มัน ปรับอุณหภูมิ อย่างช้าๆเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งที่เราเซฟได้ทั้งพลังงานนะครับลดการเสียความร้อนนะครับ คือเหงื่ออาจจะออกเยอะหน่อยก็ใช้วิธีดื่มน้ำเยอะๆเอานะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิมันปะทะโหดๆเนี่ย มันป่วยไข้กันได้ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวการท่องเที่ยวมันจะไม่สนุกเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอารายละเอียดสาระมาฝากกันเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามเอาไว้นะครับ ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นะครับ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆชมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการขับขี่ของทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ